มีภาพช้าๆ ชัดๆ ให้คุณดูนะครับ ว่าฝั่งของทหารเขมรตอนนี้ยิงจรวดถล่มมาที่ฝั่งไทยอย่างชัดเจนนะครับ เราแฉข้อมูลประจานข้อมูลของบ้านมันนะครับ แต่บ้านเราเนี่ยอย่าเผยแพร่นะ ข้อมูลของทหาร เพราะว่าเดี๋ยวเขมรมันจะรู้นะ ดูนี่ฮะ คุณผู้ชมดูฮะ มันยิงจรวด นี่เป็นคลิปของชาวบ้านในพื้นที่นะ ของฝั่งเขมร ดูฮะ มันยิงจิ้วจิ้วจิ้วเลยไหมเนี่ย เห็นไหม นี่ นี่ ยิงแล้วนี่ นี่ ยิงไปแล้วนี่ นี่ นี่ เห็นไหมครับ น่าจะเป็นจรวดแบบ BM 21 นะ BM 21 เพราะเมื่อสักครู่เนี่ยกองทัพภาคที่ 2 ก็ยืนยันมาเหมือนกันนะฮะ ว่าเขมรมีการยิงแบบจรวดแบบไอ้เนี่ย B21 มาตกอยู่ที่ปราสาทโดนตรวน ปราสาทโดนตรวนนะครับ ไหนดูอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้เป็นของเขมร แป๊บหนึ่ง นี่ฮะ ดูครับ นี่ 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 ยิงเป็นว่าเล่นเลยนะฮะ ยิงเข้าไปนะครับ ก็บันทึกไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ นี่คือสถานการณ์สู้รบ นี่คือสงครามชัดเจน แล้วดูนะ จุดที่ทหารเขมรเนี่ยไปตั้งฐานเนี่ย อยู่ในชุมชน ไอ้นี่มันสกปรก ช่วยกันแชร์ ช่วยกันประจานชาวโลกออกไป อยู่ในชุมชนเห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ชาวบ้าน มีเด็กนั่งซ้อน มีอะไรอยู่เลย เห็นยังคุณผู้ชมครับ ว่าเขมรเนี่ยมันสกปรก มันใช้วิธีการสกปรกบัดซบขนาดไหน ไปอยู่หลังชาวบ้าน เอาชาวบ้านเป็นตัวประกันนะ ถ้าเราลุกรบกลับไปโจมตีกลับไปโดนชาวบ้านโดนพลเรือน มันก็เอามาร้องห่มร้องไห้ เอามาเนี่ยชาวโลกต้องได้เห็นว่าสันดานเขมรเนี่ยมันไม่เคยเป็นห่วงนะ เป็นใยชีวิตพลเรือนหรือว่าชาวบ้านเลยแม้แต่น้อย มันไม่มีที่ไหนหรอกครับ ชาวบ้านไปขับรถมีลูกมีเด็กเล็กแดง แล้วก็ไปตั้งฐานจรวดอยู่ตรงนั้น ประจานมันเข้าไปครับคุณผู้ชมครับ